วันนี้ DK Ride Review จะพาทุกคนเข้าสู่โลกของ Hypercar ระดับตำนาน กับ สองพันยี่สิบหก Pagani Zonda รถที่ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะ แต่เป็นงานศิลปะที่มีชีวิตตั้งแต่ก้าวแรกที่เห็นตัวรถคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังความหรูหราและจิตวิญญาณของงานฝีมืออิตาลีที่หาตัวจับได้ยาก เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบอย่างประณีต ทุกมุมมีความหมายและทุกพื้นผิวสะท้อนถึงความหลงใหลในความสมบูรณ์แบบ ด้านหน้าของ สองพันยี่สิบหก Pagani Zonda ให้ความรู้สึกดุดันแต่สง่างามไฟหน้าทรงกลมอันเป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่ แต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้น ช่องดักอากาศถูกออกแบบเพื่อการไหลเวียนอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ช่วยเพิ่มแรงกดและความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง สีตัวถังแบบหรูหราดำผสมขาวเงิน ทำให้รถดูแพงและโดดเด่นภายใต้แสงไฟของโชว์รูม ทุกเส้นคมกริบเหมือนประติมากรรมที่ถูกแกะสลักด้วยมือ เมื่อมองจากด้านข้างสัดส่วนของ Zonda ยังคงสมบูรณ์แบบฐานล้อที่กว้างตัวรถที่เตี้ยและเส้นหลังคาที่ไหลลื่นทำให้รถดูเหมือนพร้อมจะพุ่งไปข้างหน้าตลอดเวลา ล้ออัลลอยน้ำหนักเบาพร้อมคาลิเปอร์เบรกขนาดใหญ่ บอกชัดเจนว่านี่คือรถที่เกิดมาเพื่อสมรรถนะ ไม่ใช่แค่ความสวยงามวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ถูกใช้ในหอลายจุดเพื่อช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง ด้านท้ายคืออีกหนึ่งจุดเด่นที่แฟนๆ Pagani หลงรักชุดท่อไอเสียสี่ท่อที่จัดวางเป็นเอกลักษณ์กลางรถ ดูเหมือนงานศิลป์มากกว่าชิ้นส่วนเครื่องยนต์ ดิฟฟิวเซอร์ขนาดใหญ่ช่วยจัดการกระแสลมจากด้านล่าง เพิ่มเสถียรภาพในความเร็วสูงไฟท้ายดีไซน์เรียบหรูแต่แฝงด้วยความดุดันแบบ Hypercar แท้ๆ เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร ความรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่ง วัสดุทุกชิ้นให้สัมผัสระดับพรีเมียม หนังแท้คุณภาพสูงผสมผสานกับคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมขัดเงา หน้าปัดแบบอนาล็อกอันเป็นเอกลักษณ์ของ Pagani ยังถูกเก็บรักษาไว้แต่เพิ่มความละเอียดและความทันสมัยมากขึ้น ทุกปุ่มทุกสวิตช์ถูกออกแบบให้เหมือนเครื่องประดับราคาแพง ไม่ใช่แค่ชิ้นส่วนรถยนต์ ตำแหน่งการนั่งถูกจัดวางอย่างสมบูรณ์แบบ เบาะนั่งโอบกระชับตัวผู้ขับขี่ ให้ความรู้สึกมั่นใจแม้ในขณะใช้ความเร็วสูง พวงมาลัยจับถนัดมือให้การควบคุมที่แม่นยำและตอบสนองทันทีที่คุณสั่งการนี่คือห้องโดยสารที่ทำให้ผู้ขับรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับรถอย่างแท้จริง หัวใจของ สองพันยี่สิบหก Pagani Zonda คือเครื่องยนต์ V สิบสอง ที่ได้รับการปรับปรุงให้ทรงพลังและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เสียงเครื่องยนต์คือสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูด มันไม่ใช่แค่เสียงดังแต่มันคือเสียงของอารมณ์เสียงของความหลงใหล และเสียงของประวัติศาสตร์ทุกครั้งที่กดคันเร่งคุณจะรู้สึกถึงแรงดึงที่พาคุณติดเบาะอย่างรุนแรง แต่ยังคงความนุ่มนวลและควบคุมได้ การขับขี่ของ Zonda ไม่ได้มีดีแค่ความเร็วแต่ยังเต็มไปด้วยความสมดุลช่วงล่างถูกเซตมาอย่างพิถีพิถัน ให้การยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าคุณจะเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงหรือขับแบบผ่อนคลาย รถก็ให้ความมั่นใจตลอดเวลาระบบเบรกทรงพลังให้การหยุดที่เฉียบคมและแม่นยำ สิ่งที่ทำให้ สองพันยี่สิบหก Pagani Zonda แตกต่างจาก Hypercar อื่นๆ คือความรู้สึกของความเป็นมนุษย์ในงานวิศวกรรม ทุกชิ้นส่วนเหมือนถูกสร้างขึ้นด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่ด้วยเครื่องจักรนี่คือรถสำหรับคนที่รักการขับขี่ รักในรายละเอียดและเข้าใจคุณค่าของงานศิลป์บนสี่ล้อ ในโลกที่รถยนต์หลายรุ่นกำลังมุ่งไปสู่ระบบไฟฟ้าและความเงียบ Pagani Zonda ยังคงยืนหยัดในความดิบความจริง และอารมณ์มันคือการเตือนใจว่าการขับรถสามารถเป็นประสบการณ์ที่เร้าใจและมีชีวิตชีวาได้แค่ไหน สำหรับ DK Ride Review เราขอสรุปว่า สองพันยี่สิบหก Pagani Zonda ไม่ได้เป็นเพียงรถที่แรงหรือแพง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความฝันสำหรับใครที่ได้ครอบครองนี่ไม่ใช่แค่การเป็นเจ้าของรถ